ผมจะให้เป็นวงจรการต่อสายระหว่างอุปกรณ์นะครับ ไปดูกันเลยฮะ วงจรย้ายจุดต่อสายไฟเลี้ยงแอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย ต่อสายสีน้ำตาลจากขาปลั๊ก เอ ซี Power มาเข้าไลน์ของเพจปลั๊ก เอ ซี Modify ต่อสายสีน้ำเงินจากขาปลั๊ก เอ ซี Power จากบอร์ดมาเข้าขา neutral ของเพจปลั๊ก เอ ซี Modify
ต่อสายสวิตช์เปิดปิดไฟ ดี ซี จากจุด ดี ซี Power เค เอส ของบอร์ด มาเข้าขาสวิตช์ off ของเพจปลั๊ก DIY ต่อสายจากขากลางของสวิตช์มาเข้าจุด ดี ซี Power เค เอส ของบอร์ดตามรูปเลยนะครับ
ต่อไปเป็นการต่อไฟ ดี ซี จากแบตเตอรี่เข้าบอร์ดแอมป์จิ๋ว ต่อสายสีดำจากขั้วลบของแบตเตอรี่มาเข้าจุดต่อแจ็ค ดี ซี in ของบอร์ดแอมป์จิ๋วที่ขั้วลบตามรูป ต่อสายสีแดงจากขั้วบวกของแบตเตอรี่มาเข้าจุด ดี ซี in ขั้วบวกของแจ็ค ดี ซี ของบอร์ดแอมป์จิ๋วตามรูป การเปิดปิดไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะถูกเปิดปิดที่สวิตช์ วี ไอ พี ที่หน้าบอร์ดแอมป์จิ๋ว ไฟ ดี ซี จากแบตจะถูกเปิดปิดที่สวิตช์ ดี ซี on off ที่